เออเฮ้ยกู
ไปเลย เรียบร้อยเรียบร้อย <chuckles> เรียบร้อย
<laughs> แตก
E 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 E.
มาเราลองมาเล่นโหมดออนไลน์กัน Let's go
แข่งเลยแข่งเลยอยากดู
มีคนอยากดูว่ะ
น้อง
อยากดูคนโดนชน
เออดูรถเขาดีดูดิเขาเอา
เอาเดเอาเด
400มาขับอ่ะ
แต่ 400อ่ะ
เออ ไฟนีออนไอ้ ล้อเฟี้ยวด้วย มีสนามเลย
เดี๋ยวไปหาสนามก่อน ของเรามัน A+ ใช่ไหม
ใช่
แต่400กับอะไรนะ
เก็บเลยไม่เกิด
R32
ตอนสอง
นี่
ตระกูลนิสสันเหมือนกัน
เอออันนี้ เด็กยุคใหม่กับเด็กยุคเก่าเออเอาเดเอาเด
นี่ก็อดซิลล่านะ
อันนี้อะไร
อ่ะปลาไหล
ของพี่นี่คืออะไรปลาไหล What the fuck
<chuckles>
โคตรสวยล้อนีออน เท่จัด มาชนกันดีกว่านี่กลางคืนเห็นล้อพี่อะ
ฟาร์มต้องไปหา
โอ้ยังสวย
เอานี่ออนแล้วฟาร์มอะ
ล้อนีออน
ไม่ใส่
โดอะไรอะ ไม่วัยรุ่นเลย
รถลิเก
รถลิเกเฉย
ตอนนี้เฉย
<laughs>
<laughs> ได้เปล่าตามทันเปล่า เอ้ยเอ้ยเบียดเอ้ย <laughs>
เอาก่อนเลยไหมล่ะ <chuckles>
เอ้ยไม่ทัน เออ
ตูดไหม
เออ เออ
โอ้โห
เอ้ย เอ้ยเลือดรถเว้ยเฮ้ยเลือดรถ
นี่ไง
เอ้ยเฮ้ยรถชาวบ้าน <laughs> ใจเย็น โอ้โหเฮ้ยครึ่งหลอดแล้วใจเย็น
นี่ไง
<laughs> ครึ่งหลอดแล้ว นี่ไงนี่ไง แตกไปแตกไปอุ้ยอะไรอ่ะ <laughs>
อุ้ยเรียบร้อยกิ้ง
แตก
อุ้ยแดงแล้ว
เข้าปั๊ม Final lap น้อง Final lap อย่าเบียดดิอย่าเบียดดิเฮ้ยบ้าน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  <laughs> Walkway ไปคู่เลย
อุ้ย
เดี๋ยวนั่นนั่นแน่
โอ้โหรถชาวบ้านเยอะ
โอ้เกือบแล้วอุ้ยครึ่ง เกือบครึ่งหลอดฮัลโหล เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ทำไมไม่เจ็บวะ นี่ไงไม่เจ็บไม่เจ็บเลือดลดยัง
เนี่ย
ไปแล้วจ้า
โอ้ยเฉย
วู้ ที่หนึ่งว่ะ <laughs>
แข่งกันยังไงต้องมี3รอบแมเนี่ย
ใช่มี3รอบ ไม่มีใครแตกสักคน <laughs> รถยู่มาแล้ว รถหน้ายู่ อยากให้แตกแล้วว่า DNF เลยอ่ะเป็นไปได้ไหมวะ
โอ้โหใจร้ายเกิน
น่าสนุกนี่ แตกแล้ว DNF นอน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  เอ้ยเอาอ่ะ เอ้ยเอาดิ
โอ้
เอาดิเอาดิ
เจ็บ นี่ไงเอาป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ อ้าวเออ
ออกไปออกไปออกโอ้ยมันรี
หลุด โอ้โหแล้วลีโอ้โหลีได้โหด
อย่างไว
ลีได้น่าเกลียดมากเลย ลีแล้วแซงขึ้นที่หนึ่งคืออะไร ไอคนไม่ได้ลีนี่มัน <laughs> อยู่ที่สอง เอ้ยไม่โดนว่ะ
อุ้ย
แตก <laughs> แตก ไม่แตกเหรอก็โดนจบละ
แตกไว้อย่างเงี้ย
เอ้ยเฮ้ย แดงแล้วแดงแล้วคิติคอลแล้วใจเย็น ไปละจ้าไปละจ้า เลี้ยวขวา อุ้ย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 ไปไหน
แตกไหม
ไม่แตกไม่แตกพี่ไม่แตกหรอกเรา ฝีมือฝีมือฝีมือ
อือ อุ้ยไม่แตก
<laughs> แตกเองอะ อุ้ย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 หน้าแดงหน้าเทาหน้าเทา เมื่อไหร่ฟาร์มจะหน้าเทาโอเค
โอ้แดงเสียแล้วทีเดียวก็รั่วทีเดียวก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย
นี่ไง
นี่ไงเรียบร้อย เฮ้ยไม่แดงไม่แดง
จบแล้วจบแล้ว
หน้ามืดอ่ะ ผมมืดตึ๊บเลย
นี่ไงกำจัดคู่แข่งเรียบร้อย
เรียบร้อย เรียบโอ้
ไปแล้วจ้า
มันรีกลับมาน่าจะได้อะไรทุกอย่าง
โคตรสวย มันได้ไอ้นี่ไงได้ achievement ไอ้ได้ ปลดล็อกไอ้เนี่ย Ford อะไรวะ Ford Raptor
บอดี้ออนต้องเข้าแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้เข้าที่หนึ่ง
โอ้ออกตัวไม่ตรงตลอด
ดูตูดเอ้ย ได้เวลาดูตูดแล้ว อะไรอะหมุนอยู่ดีๆก็หมุนอะไรเนี่ย
ไฟท้ายสวยว่ะแต่
เดี๋ยว
นี่ไงอย่าลำมืดเอาแล้ว
รถชาวบ้านอย่างเยอะ
รถเยอะจัด โอ้ยวิ่งทางด่วนเหรอ
ทางด่วนทางด่วน
เดี๋ยวเด้
C1 C1
โอ้ย พี่
มีคนแตกว่ะครับ <laughs> ฟาร์มต้องโชว์ skill ในการขับแล้วมั้ง
รออยู่เนี่ย ตามฟาร์มทันเปล่า
ทันโน สำหรับพี่ฝีมืออันดับหนึ่ง กระบี่มือหนึ่งเลยนะน้อง
เปิดที่สุดแล้ว ตอนนี้
กระบี่มือหนึ่งเลยกระบี่มือหนึ่งเลย
นี่ไง
มาดิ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 
แล้ว
60% แล้วอุ้ยชนตูดว่ะมีชนตูดว่ะ
เอาลมใหม่ ปาดหน้าเค้ก
เอาว่ะเอาว่ะมีชนตูดด้วย สักนิดดิสักนิดดิสักนิดดิ
ไม่ได้สุดๆไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
สักนิดดิ ดูตูดก่อนดูตูดเอ้ยอย่าขับเลี้ยวเป็นงูดิ
ไม่ได้ดู
<laughs>
ไม่ดู
ขับเลี้ยวเป็นงูเลยแล้ว slipstream ได้ไงวะเนี่ย ไม่ยอมให้ดูดเหรอไม่ยอมให้ดูดเหรอจะดูดตูดเอา มาให้ดูตูดก่อน เอ้ย
อุ้ย
หมั่นไส้เหรอหมั่นไส้ <laughs> เฮ้ยรถ
เฮ้ย ตามตามกันไป โอ้ไม่ทันเลย
จบแล้วฟาร์มจบแล้ว
มันก็แรงจริง
นี่ต้องดูพี่น้อง
เอา ยอมแหมดิฟเข้าหยาบจัด
หยามคิดยังไงเอารถคุณปู่มาเล่นกับรถเด็กรุ่นใหม่ คิดยังไงก่อน ทำไมตัวละครเหมือนกันเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
สามด่านแล้วต้อง16,000เอง
ไปไหนโอ้โหคนรีบเลย
เฮ้ยอย่าล่า
คนรีบเลยโอ้โห
เจิมไปก่อนละ โอ้เสียงอย่างเงียบ
เฮ้ยพี่มีนายตัดด้วย
นี่มันรถบ้าน
อย่าดูถูก
ดิฟด้วยรถบ้านดิฟด้วย
มันมีทริคในการทำให้รถเร็วขณะเข้าโค้งด้วยนะ แต่ไม่บอกหรอกบอกเดี๋ยวก็รู้
ที่บอกอยู่ก็รู้ชื่อ
<laughs> รู้เดี๋ยวแซงไม่ได้ไง
เอาไปไหนอะไปไหนอะ
<laughs> เลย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 
โค้งติดในตัดไงโค้งติดในตัดเลย
เดี๋ยว
ใช่หรอ
ลองดู ลองดูลองดู
ใช่หรอ
ลงเขาไปลงเขาไป
ลงเขาไปลงเขาไป
ไปลงกันแนวเนี่ย
<laughs> Restart checkpoint
โอ้โหลีอย่างน่าเกลียดอะลีมาอยู่ข้างหน้าด้วย
เออถึงบอกว่าเกมนี้แม่ง respawn โคตรน่าเกลียดเลย
โอ้โห
พี่ก็เจอฟาร์มที่ respawn เหมือนกันแหละแหมอย่ามาพูดเลย อู
นี่ไง้
ยเจ็บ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 
นี่มันรถครอบครัวแล้วเนี่ย
ดูดตูดอีกที่ครับดูดตูดดีอะ แย่ว่ะมีคนดูดตูด
สูตรหอมนะเราอ่ะมาดีสิ
คืนนี้ก็ไม่ออกเลยว่ะ
เฮ้ยมีคนดูดตูดไปเฮ้ย
คืนนี้ไม่ออกเก็บตังค์ซื้ออันบอลเนี่ย
เอาแล้วมีคนเกิดกิเลสแล้วอุ้ย
อันนั้นนั่นน่ะ
อะไร
เป็นดาวอ่ะ
นี่อุตส่าห์ไม่ใช้ในตัดเลยนะเนี่ย
คันหนึ่งก็น่าสน
นั่นแหละ
ต้องรออีกโอ้จบแล้ว
อยู่
ครับ
เฮ้ยเลย อุ้ย
ปั๊มเอาไม่โดน
ความเลย โหดเกิน
คันหนึ่งก็พอสู้อยู่
นั่นแน่นั่นแน่เอ้ยแดงแล้วรถพี่แดงแล้วใจเย็น
เนี่ย กลางอากาศกันหน่อยไหมล่ะ
เอ้ยได้เหรอได้เหรอ
ฮะ อุ๊ยไม่ได้
เอ้ยเอาว่ะ
เนี่ย
เอาว่ะ
เนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะเบียดเบียดได้เวลาเบียด ชุกกระเบียดชุกกระเบียดนี่ไงชุกกระเบียด
อุ๊ย หมุนไปตกน้ำเดี๋ยว
เอ้ยพี่เข้าก่อนนะพี่เข้าก่อนนะพี่เข้าก่อนนะ
ตกน้ำ
อยู่ดีๆมาเบียดพี่เดี๋ยวจบแล้ว
โอ้
เบียดเบียดไงเบียด
พี่โจ
ต่อไปคลาส A+ โอ้ยรถอื่นแล้วโอ้อยู่ดีก็ชน
พี่โจก็หลับ
เลย
ไม่ได้ปะไม่ได้ปะอยู่ดีมาชนพี่อะไม่ได้ปะ อย่างนี้ต้องเอาคืนแล้วแหละ ดิฟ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 
สวัสดีครับ
โอ้ ยโอ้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 ย อย่าชนอย่าชน
อา
เดี๋ยวตกเขา
ข้างหน้าเนี่ยตกไหม
เนี่ยรู้นะว่าจะชนอ่ะ
แบบนี้ไง
อู้ ย เกิน
บิน
บินเลย
โอ้สปอร์เได้อีกแล้ว
เออ ชนพี่เหรอชนเหรอชนเหรอ จบแล้วจบแล้ว เฮ้ยไปไหน
อ้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว ไม่ว้าวแล้วรอบนี้ไม่ว้าวแล้วรอบนี้
โอ้แดง ต่างคนต่างเยอะ
อุ้ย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 แดงแดงแดง
อุ๊ย
critical damage เอ้ยไม่โดนไม่โดนหนีก่อนอู้
นี่ไง
เอ้ยเดี๋ยวเข้าเส้นใจแล้ว ไม่ได้ ไม่เข้าปั๊มด้วย
ไปทางนู้นเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยกู แตก
<chuckles> เรียบร้อย
โอ้ respawn อย่างนานเลย
อารอบนี้เรายากที่หนึ่งแล้วเรา
จบแล้วฟ้าเล่นพี่ใช่ไหม ถ้าเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยวได้เลยรอบหน้าจัดเต็มแน่นอน
ตามมา
เออจัดเต็มแน่นอน
โอ้โฮอย่างเย็นอะ
สกายไลน์เหรอโด โดเฮ้ยแต้มเท่ากันว่ะ
เมื่อกี้ชนะไง
โด
คือชนะเฉย
ผู้ชนะเหรอ ผู้ชนะเหรอ
โอ้ โอ้โฮเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยลื่น
อาลำไป
โอ้ ยโอ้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 ยโหดโหด
โอ้โฮเหมือนกันแล้วลัมโบวิ่งทางดิน
โหดเกินไปโหดเกินไปแล้วจังหวะนี้
ไม่ได้น้องเอามัน เอาลัมโบมาเล่น
โอ้ยลื่นลื่นลื่น อีชน ชนชน สามรอบนะจ๊ะสามรอบนะจ๊ะ
อุ้ยไม่โดน
เอ้ย เอ้าแซงเฉยนี่อ่ะแซงอ่ะแซง แซงได้ไงวะ ไม่ได้ปะ แต้มเท่ากันพี่ต้องชนะปะวะ คนขี่สนามมันต้องชนะปะวะ
ได้ มาแล้ว
ชนได้ก็ลองดูเออลงน้ำ
โอ้ยเลี้ยว นี่ไงจนได้
อุ้ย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 เจ็บเจ็บ
เอาอีกที
ที เอ้ย
อ่า
เอ้ยชิบหายแล้ว final lap
เขามาแล้ว
ขิงอ่ะเดี๋ยวนี้ขิงมาแล้ว
หลบได้หลบได้
อันนี้ นี่ไงนี่อุ้ยความเลย
เฮ้ยเฮ้ยดูดูอยู่ข้างหน้าอย่างโกงอ่ะ เฮ้ยโอ้90แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ โดนริวอยู่ข้างหน้า
เอ้ยจูฮูอุ้ยความเลย
คือความ
เกิน
ตรงนี้คือท้าย
เกิน โคตรมันเลย มาเล่นกันเองก็มันดีนะ
สอง คนยังมันขนาดนี้
สนุกดี อะไรนะ
สองคนยังมันขนาดนี้
ใช่ใช่
ภาพสวยจัด ชอบ มาสิโอ้โห ดับเลยครับเครื่องดับ
ของจริงบอกเลย